สวัสดีครับ วันนี้พบกับสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์ Infinix นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนน้องเล็กรุ่นใหม่ล่าสุดเลย วันนี้ผมอยู่กับ Infinix Smart 9 นะครับทุกคนได้มาทั้งหมด 3 สีนะครับ ที่วางขายในบ้านเราเนี่ยจริงๆจะมีอยู่ 4 สีนะ แต่ผมได้มาเนี่ย3สีนะครับ เดี๋ยวจะพามาแกะกล่องชมตัวเครื่องและอุปกรณ์กันนะครับ มาดูกันว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง แต่ละสีเนี่ยสวยหรือเปล่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับ บนกล่องแจ้งอะไรไปบ้าง อย่างแรกเลยที่เขาชูโรงมานั่นก็คือตัวเครื่องเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลยาวนานถึง 48 เดือนเลยนะและหลายคนอาจจะกังวลใจว่าเอ้ยรุ่นเล็กเนี่ยมันจะช้าจะอืดจะหน่วงอะไรแบบนี้หรือเปล่า ทางแบรนด์เนี่ยการันตีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และในส่วนของแรมกับรอมนะครับ รุ่นนี้มีวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด 2 ความจุนะครับทุกคน ตัวแรกก็คือตัวที่ผมได้มารีวิวเนี่ยจะเป็นตัวแรม 3 รอม 64 นั่นเองนะครับ เลข1ความจุเนี่ยจะเป็นตัวแรม 3 รอม 128 กิกนะครับ หน้าจอ โอ้โห ตัวเครื่องราคา 2,000 กว่าบาท แต่ได้ refresh rate ของหน้าจอเนี่ยสูงถึง 120 เฮิรตซ์เลยนะ เรียกได้เลยว่าสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับมือถือในเรทราคา 2,000 กว่าบาทเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นแบรนด์หลักโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ 2,000 กว่าบาทเนี่ย 60 เฮิรตซ์นะครับ โอ้โห เห็นบ่อยเลย แต่ถ้าบอกว่ารุ่นไหนดีๆหน่อยเนี่ย ก็จะเห็น 90 เฮิรตซ์บ้าง อะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่ารุ่นเนี้ยได้ถึง 120 เฮิรตซ์เลย หน้าจอนะครับ ขนาดใหญ่ 6.7 นิ้วเลยนะ ถือว่าเหมาะสำหรับการดูคอนเทนต์ได้แหละ และในเรื่องของงานลำโพงนะครับ ราคา 2,000 กว่าบาท คุณได้ลำโพงคู่มาใช้งานด้วยนะครับ และก็ยังมีฟังก์ชัน Ultra Volume นะครับ ที่สามารถเพิ่มระดับความดังเนี่ยให้ไปจนถึง 300%ได้ แบตเตอรี่นะครับ ให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะ กล้องหลังนะครับ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล ในส่วนของชิปเซ็ตนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ MediaTek Helio G81 นะครับ กล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องชมตัวเครื่องไปพร้อมๆกันเลย เปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอกับตัวเครื่อง Infinix Smart 9 นั่นเองนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องนะครับ ชิ้นแรกเลยเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ ฝั่งนี้เป็น USB Type A นะ ขาปลั๊กเป็นแบบขากลมนะครับ การจ่ายไฟเนี่ยรุ่นนี้สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 5 โวลต์ 2A นะครับ หรือประมาณ 10 วัตต์นั่นเองครับ แล้วก็จะมีสาย USB นั่นเองนะครับ ซึ่งพอร์ตเป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ A to C ครับ ต่อมาจะเป็นเคสนะครับ รุ่นนี้มีเคสแถมมาให้ แต่ว่าเคสเนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นงานพลาสติกแบบแข็งนะครับ ถ้าใครไม่ชอบเนี่ย อันนี้อาจจะต้องหาซื้อพวกเคส TPU เพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะครับ และชิ้นสุดท้ายจะเป็นเข็มจิ้มซิมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวเครื่องกันหน่อยนะครับสีที่ผมถืออยู่เนี่ยเขาเรียกว่าสี mint green นั่นเองนะครับหรือว่าสีเขียวนะซึ่งเขียวของตัวนี้นะครับจะเป็นเขียวอ่อนๆอมฟ้าๆหน่อยนะครับจะเป็นแนวแบบมินิมอลเนาะสีนี้ก็คือว่าสวยไปอีกแบบนะ ใครชอบเครื่องที่แบบว่าสีอ่อนๆที่ไม่ดูฉูดฉาดจนเกินไปเนี่ยโอ้โหรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยครับ ส่วนสีที่2นะครับที่ผมถืออยู่เนี่ยเรียกว่าสี Neo Titanium นั่นเองนะครับสีนี้ก็ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะอันนี้ก็สีสวยเหมือนกันทุกคนดูดิ เวลาที่แสงมากระทบอะไรแบบนี้นะฮะเห็นไหมดูสวยเลย ส่วนสีที่3นะครับจะเป็นสี Metallic Black นั่นเองนะครับหรือว่าสีดำเนาะ สีนี้สำหรับคุณผู้ชายผมว่าเหมาะเลยนะ นี่นะฮะเวลาที่แสงมากระทบเนี่ยดูสวยเลยเห็นไหมทุกคน เห็นไหม เรียบหรูเข้มขรึมอะไรประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวผมเทียบให้ดู3สีหน่อยละกันนะครับนี่เลย ใครชอบสีไหนเนี่ยไปลองจับลองเล่นที่ช็อปตามร้านตู้อะไรแบบนี้ก็ได้นะคือรุ่นนี้เขามีวางจำหน่ายตามร้านทั่วไปด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเรามาเทียบกับตัว Tecno Spark Go 1เนี่ยก็มีความแตกต่างกันอยู่แล้วทุกคนในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าคนละสไตล์กันเลยนะส่วนผิวของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นงานด้านเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเจ้าตัว Smart 9เนี่ยมันจะไม่ได้มีลวดลายเหมือนกับตัว Tecno Spark Go 1นะครับ ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้เนาะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้าสู่หน้าจอหลักเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือหน้าจอของ Infinix Smart 9 นะ มาดูกันที่หน้าตาเมนู UI ของเขาหน่อยละกัน ก็เหมือนกันกับพวก Infinix รุ่นใหม่ๆที่ผ่านมานะครับไม่ได้มีแตกต่างอะไรมากนะ มาดูกันที่สเปคอื่นๆกันบ้างนะครับทุกคนเวอร์ชัน Android เนี่ยมาพร้อมกับ Android 14 นะครับเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะในส่วนของชิปเซตนะครับอย่างที่บอกไปว่าเป็นตัว MediaTek Helio G81 นะครับกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลนะส่วนกล้องหลังเนี่ย 13 ล้านพิกเซลนะครับตัว RAM 3 เนี่ยสามารถที่จะขยาย RAM เพิ่มเติมได้อีก3กิกนะครับหรือจะเลือก1กิก2กิกก็ได้แล้วแต่เลยครับในส่วนของ ROM นะครับที่ผมได้มารีวิวจะเป็นตัว 64 กิกนะแล้วก็จะมีตัว 128 กิกนะครับแบตเตอรี่ให้มาแบบ standard ทั่วไปก็คือ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ในส่วนของ resolution ของหน้าจอนะครับ720 x 1600 นะเวอร์ชันของ XOS เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน 14.0.1 นะครับ มาดูกันที่หน้าจอกันหน่อยนะครับทุกคนนะรุ่นนี้นะครับการดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นแบบ dot display นะครับหรือว่ากล้องเจาะรูตรงกลางนั่นเองนะครับส่วนภายในของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ IPS LCD นะครับขนาดหน้าจอใหญ่เลยนะ 6.7 นิ้วความละเอียดของหน้าจอจะเป็น HD Plus นะครับ คือราคา 2,000 กว่าบาทมันได้มากกว่านี้ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ ความสว่างของหน้าจอเนี่ยเอาจริงๆก็อาจจะไม่ได้เยอะนะทุกคนนะราคาถูกเนาะค่าความสว่างเนี่ยก็เลยได้มาที่500 นิตนะครับเหมาะกับการใช้งานภายในบ้านภายในอาคารอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ Refresh Rate ของหน้าจอนะครับรุ่นนี้สูงสุดอยู่ที่ 120 Hz นะครับสามารถเลือกแบบ 90 Hz ก็ได้ 60 Hz ก็ได้หรือจะใช้ฟังก์ชันการสลับอัตโนมัติก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าไปเทียบกับตัว Tecno Spark Go 1 แล้วก็เนี่ยตัวนี้จะปรับได้มากกว่านะตัว Go 1 เนี่ยคือ 120 Hz จะเป็นการสลับโดยอัตโนมัตินะครับแต่ว่า Infinix Smart 9 เนี่ยคือเลือกมาที่ 120 Hz ตลอดเวลาได้เลยอันนี้คือข้อแตกต่างนะ มาดูกันสิ 120 Hz เวลาไถเนี่ยเป็นไงกันบ้าง ก็รู้สึกได้เลยนะ ว่ามันลื่นไหลกว่าตัว Tecno Spark Go 1 นะทุกคน เวลาไถเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันไหลได้อย่างรวดเร็วมากกว่าเห็นไหม ไหลปื๊ดไหลปื๊ดเลย แล้วมันดูเนียนตากว่าด้วยนะฮะ และที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือว่าทางแบรนด์เขาเนี่ยใส่ Always On Display มาให้เราด้วยนะซึ่งเราสามารถปรับแต่งการตั้งค่าได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบนาฬิกานี่เลยนะฮะจะเอาเป็นแบบเข็มก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็นแบบตัวเลขก็ได้นะครับและยังสามารถเลือกสีของข้อความได้ด้วยนะ ลูกเล่นนี้ปกติเราจะมีเฉพาะรุ่นที่แบบว่าแพงๆหน่อยนะครับตัวนี้เขาก็มีมาให้เราใช้งานด้วยนะครับ เราก็กดไปสมัครได้เลยนะครับ อันนี้เราออกมาหน้าจอนะเสร็จแล้วเราล็อกหน้าจอนะครับ นี่เลยเคาะปุ๊กปุ๊กนี่ไงเห็นไหม โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลอง test เกมดูหน่อยนะครับกับชิปเซ็ต MediaTek Helio G81 นะครับ
Double kill.
ผมว่าก็พอได้นะ
Triple kill.
เฮ้ยเล่นได้ประมาณนี้ผมว่าไม่แย่นะ คุณอย่าลืมนะว่านี่คือสมาร์ทโฟนใน rate ราคาแค่ 2,000 กว่าบาทนะครับ มาดูกันที่สเปคของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับ กล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลนะ ถือว่าได้มาเยอะเลยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยแบรนด์หลักๆ ส่วนใหญ่จะให้แค่ 5 ล้านนะ ตัวเนี้ยได้มาถึง 8 ล้านเลยนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยความละเอียดสูงสุด โอ้โห ได้มาถึง 13 ล้านพิกเซลเลยนะครับ ส่วนกล้องตัวที่2เนี่ยจะเป็นกล้อง AI นะครับทุกคน แล้วก็ต้องบอกว่ากล้องหลังเนี่ยน่าจะถ่ายรูปไม่แพ้กับกล้องหน้าอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวคลิปรีวิวเต็มเนี่ยเดี๋ยวขอไป test อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะ มาดูกันที่ฟังก์ชันของกล้องกันบ้างนะครับ เขามีเมนูอะไรมาให้เราใช้งานกันบ้างนะ ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับจะเป็นโหมดวิดีโอสั้นนะครับ ก็จะมีระยะ 1x และ 2x ด้วย โหมดวิดีโออัดได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับ โหมด AI Cam ก็จะมีระยะ 1x และ 2x นะครับ มีฟิลเตอร์มาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะ แล้วก็จะเป็นโหมด Beauty นะครับ ซึ่งโหมด Beauty ก็จะมีระยะ 1x และ 2x มาให้ใช้งานนะครับ สามารถที่จะปรับเอวนะฮะ ปรับหัวไหล่ ปรับสะโพก ปรับขาอะไรแบบเนี้ย สามารถทำให้ขายาวได้ด้วย ด้านล่างนี่ก็เป็นการปรับพวกรูปแบบของใบหน้านะครับ พวกปาก พวกจมูก ส่วนโหมดรูปบุคคลนะครับ ตัวนี้ขยายไม่ได้นะ คือถ่ายได้แค่ระยะ 1x นะครับ แล้วก็ไม่มีโหมด Beauty มาให้ใช้งานนะ แล้วก็จะเป็นโหมด Panorama นะครับตัวนี้ ส่วนโหมดอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นการถ่ายภาพ AR นะ แล้วก็ Slow Motion โหมด Time Lapse นะครับ มาดูตัวอย่างภาพถ่ายกันหน่อยนะครับ ทุกคน โอ้โห ต้องบอกว่ารอบนี้นะฮะ กล้องหน้าถ่ายได้ดีมากทุกคน skin tone เนี่ยผมว่าเกลี่ยออกมาได้เรียบเนียนเลยนะ นี่คือ beauty ประมาณ 40% ริ้วรอยของผมนี่คือหายหมดเลยนะ ทุกคนสังเกตดีๆนะ หนวดนะฮะ มันไม่ได้เบลอไปด้วยนะ คือบางรุ่นที่ซอฟต์แวร์มันไม่ดีนะฮะ หนวดเนี่ยมันจะเป็นแบบปื้นๆ มันจะเรียบเนียนไปกับผิวเลย แต่ว่าตัวเนี้ยเห็นไหม มันมีความเป็นสักๆอยู่นะฮะ มันไม่ได้เนียนเหมือนกับผิวหน้าทุกคน ตัวนี้ซอฟต์แวร์ของเขาค่อนข้างดีค่อนข้างฉลาดเลยนะ แล้วเกลี่ยออกมาได้ค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับ มันจะมีความสไตล์เป็นแบบ natural tone อยู่ ไม่ได้ดูฟุ้งฟิ้งจนเกินไป ผมว่าถ้าใครเน้นแบบว่าธรรมชาติหน่อย เน้นเหมือนตัวจริง แต่ว่าดูดีอะรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆทุกคน นี่หน้าตรงอีกมุมมองหนึ่งทุกคนเห็นไหม ริ้วรอยผมหายไปเยอะเลยนะ นี่นะฮะ พวกคิ้วเนี่ยยังคงคมชัดอยู่ทุกคนเห็นไหม คิ้วเนี่ยชัดมากเป็นเส้นๆเลย หนวดเนิร์ดเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ เห็นไหม ดูดีเลยนะฮะ เนี่ยรอยหลุมสิวหายไปหมดเลย อันนี้ถ่ายแป้นคีย์บอร์ดนะครับที่ระยะ 2x เนาะก็ความคมชัดไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะ ถ่ายระยะใกล้นี่คือสบายๆเลยครับ อันนี้ถ่ายตัวการ์ตูน ซูมดูหน่อยเม็ดกระดุมเห็นไหม เล็กๆขนาดนี้คือยังชัดเจนอยู่อะทุกคน นี่นะครับ สรุปแล้วเนี่ยเรื่องกล้องผมว่าเขาทำได้ดีนะค่อนข้างที่จะเกินราคาค่าตัวไปเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะโหมด beauty ของกล้องหน้านี่คือประทับใจมากส่วนงานวิดีโอและงานถ่ายรูปของกล้องหลังเนี่ยเป็นคลิปรีวิวเต็มก็แล้วกันนะครับเดี๋ยว test มาให้ดูเนาะในส่วนของแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้ก็ให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับเป็นแบบ standard ทั่วไปนะฮะแล้วก็การรองรับชาร์จเร็วเนี่ยอาจจะไม่ได้เร็วนะทุกคนคือตัวนี้รองรับการชาร์จอยู่ที่ 10 วัตต์เท่านั้นเองนะครับโอเคมาถึงเรื่องงานลำโพงกันแล้วนะครับสมาร์ทโฟนราคา 2,000 กว่าบาทตอนนี้คุณได้ลำโพง 2 ตัวแล้วนะ <laughs> ด้านล่างนะครับตรงนี้เลย 1 ตัวและด้านบนอีก 1 ตัวนะครับคุณภาพเสียงเนี่ยก็ไม่อยากจะให้ไปคาดหวังเยอะทุกคนแค่มีไม้ใช้ 2 ตัวเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีมากแล้วนะครับต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
ถึงเจ้าในทุกค่ำคืนที่ยาวนานลืมตาขึ้นมาก็เศร้าเมื่อบ่มีเจ้าคือวันวานความคิดของคนโง่เง่าหากว่ามีฤทธิ์ที่ย้อนการในช่วงเวลาอยู่น้ำเจ้าที่เฮากอดกันบ่
โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือพรีวิวแกะกล่อง Infinix Smart 9 นะฮะเรียกได้เลยว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สเปคดีมากๆมือถือตอนนี้ 2,000 กว่าบาทคุณได้จอ 120 Hz เรียบร้อยแล้วนะครับเอาเรามาดูกันที่ราคากันหน่อยนะครับทุกคนถ้าเป็นตัว RAM 3 ROM 64 เนี่ยราคาเพียงแค่ 2,699 บาทเท่านั้นเองนะครับและอีกหนึ่งความจุนะครับจะเป็นตัว RAM 3 ROM 128 นะครับราคา 2,999 บาทเท่านั้นเองนะครับไม่ถึง 3,000 บาทคุณได้จอ 120 Hz เรียบร้อยแล้วลำโพงได้มาใช้งาน 2 ตัวอีกต่างหากนะครับพวกนี้สามารถที่จะโหลดแอปธนาคารได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแอปกรุงไทยอะไรแบบนี้เนาะที่เชื่อมต่อกับพวกแอปที่เกี่ยวกับรัฐบาลอะไรแบบนี้เป๋าตรงเป๋าตังแอปทางรัฐอะไรแบบนี้นะฮะสามารถโหลดได้ใช้งานได้อย่างแน่นอนนะครับและถ้าหากว่าใครสนใจสินค้าเนี่ยทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้นะครับรับรองได้เลยว่าลิงก์ที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนและถ้าหากว่าใครจะไปซื้อแถวบ้านเนี่ยก็ได้นะรุ่นนี้มีวางจำหน่ายทั้งแบบออนไลน์และแบบออฟไลน์เลยครับสำหรับวันนี้จบการพรีวิวเพียงเท่านี้ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามสวัสดีครับ